วัคซีนไข้หวัดใหญ่ป้องกันได้จริงหรือ ป้องกันได้จริงค่ะ วัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่มี สี่ สายพันธุ์ค่ะ สายพันธุ์แรกคือสายพันธุ์ A สอง สายพันธุ์ สายพันธุ์ B สอง สายพันธุ์ ที่ก่อให้เกิดความรุนแรงของโรคค่ะ กลุ่มบุคคลที่ควรได้รับการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่นะคะ กลุ่มที่หนึ่ง หญิงตั้งครรภ์ที่มีอายุครรภ์ สี่ เดือน กลุ่มที่สอง เด็กที่มีอายุ หก เดือนเป็นต้นไป กลุ่มที่สาม ผู้สูงอายุที่มีอายุมากกว่า หกสิบห้า ปี กลุ่มที่สี่ บุคคลที่เป็นโรคอ้วน น้ำหนักตัวมากกว่า หนึ่งร้อย กิโลกรัม หรือ บี เอ็ม ไอ เกิน สามสิบห้า กลุ่มที่ห้า ผู้พิการทางสมองที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ กลุ่มที่หก ผู้ป่วยโรคทาลัสซีเมีย กลุ่มที่เจ็ด ผู้ที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่อง กลุ่มที่แปด ผู้ป่วยโรคเรื้อรัง เจ็ด กลุ่มโรคประกอบด้วย โรคที่หนึ่ง โรคปอดอุดกั้นเรื้อรัง โรคที่สอง หอบหืด โรคที่สาม โรคหัวใจ โรคที่สี่ โรคหลอดเลือดสมอง โรคที่ห้า ไตวาย โรคที่หก โรคเบาหวาน โรคที่เจ็ด โรคมะเร็งที่ได้รับเคมีบำบัดค่ะ กลุ่มที่ห้ามฉีด วัคซีนไข้หวัดใหญ่ประกอบด้วย เด็กที่มีอายุน้อยกว่า หก เดือน ผู้ที่มีประวัติแพ้ไข่รุนแรง และแพ้วัคซีนไข้หวัดใหญ่ รวมถึงผู้ป่วยที่มีไข้สูงหรือโรคติดเชื้อรุนแรงค่ะ ดับเบิลยู เอช โอ ให้คำแนะนำเกี่ยวกับการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ประจำปีทุกปี ปีละหนึ่งครั้ง ป้องกันการแพร่ระบาดและลดโอกาสการกลายพันธุ์ของเชื้อโรค รู้อย่างนี้ สุขภาพดีที่ Thonburi Thungsong ค่ะ
Audio Jungle.